สวัสดีครับ ผมส.โรจน์อุบล คลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง หลังจากน้องอุ๋งอิ๋งได้เดินทางไปแสดงมินิคอนเสิร์ตที่จังหวัดระยอง หลังจากแสดงมินิคอนเสิร์ตเสร็จก็ได้เดินทางกลับมาพักผ่อนที่บ้านหนองคูอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษช่วงน้องพักผ่อนตื่นเช้ามาน้องก็ได้ออกกำลังกายทุกเช้า สายๆมาก็มี FC ของน้องมาให้กำลังใจถึงบ้านหนองคูพร้อมกับสนับสนุน <coughs> ซื้อเสื้อจากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปคนละตัวสองตัว พร้อมได้มอบรางวัลขวัญกำลังใจ ให้น้องอุ๋งอิ๋งด้วย FC ที่เดินทางมาจากจังหวัดนครราชสีมา มาถึงบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสำหรับคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้ขอฝากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม